คือไม่อยากถามเป็นเรื่องส่วนตัวของลูกอ่ะ ถ้าพร้อมก็ค่อยเดินเข้ามาแล้วกัน คืออย่างนี้ผมจะเป็นคนอย่างนี้มากกว่า แต่ดีเขายังได้แต่งงานผมกับเมียผมนี่หนีกันมาตามประเพณี ตามประเพณี ก็เลยตอนเช้าไม่รู้ไม่เคยแต่งงานกันไงคุณพ่อเขาก็ไม่เพิ่งแต่งงานลูกชายคนเล็กผมก็เพิ่งแต่งงานลูกสาวคนโตก็ต่างคนต่างไม่รู้เรื่องอะไรเลยคุยกันก็ไม่คือเอาตามสบายเลยพ่อเจ้าบ่าวเราคุยกันแบบบ้านๆเลยดีกว่าคุยกันแบบชาวบ้านชาวช่องดีกว่า เข้ามาถามเขาถามแล้วบ้านก็ทำไมมาขอลูกสาวอ้าวแล้วรักกันจริงหรือเปล่าก็คุยกันตามแบบเหมือนชาวบ้านชาวช่องคุยกันน่ะ ฮ่าๆตอนเช้าๆอ่ะ
พี่เอ็มคะอยากถามความรู้สึกเป็นไงบ้างวันนี้ จะได้เข้าประตูวิวาห์
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นมากแล้วก็รอวันนี้มาประมาณปีหนึ่งได้แล้วแต่สิ่งที่ทำให้รู้สึก ตื่นเต้นเป็นพิเศษก็น่าจะเป็นความรู้สึกที่ใจหายเพราะว่า ก่อนที่จะถึงวันงานเนี่ยพอการ์ดทำเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณแม่เอามาดู เอามาอ่านรายชื่อว่าจะมีใคร พ่อแม่เจ้าสาวชื่อนี่นะพ่อแม่เจ้าบ่าวชื่อนี่ แม่ดูแล้วร้องไห้ น้ำตาไหลเขาบอกว่าเคยเห็นแต่การ์ดของคนอื่น วันนี้ได้เห็นการ์ดของลูกตัวเองแล้ว แต่ไปแก้ใหม่นะเพราะว่าชื่อแม่ เขียนผิดเอ็มก็เลยไปดู ก็แม่ก็ชื่อเอ็นดูวงคำเหลาก็ถูกแล้วนี่ไม่แม่ไม่ใช่นางแม่เป็นนางสาวเอ็มก็แบบโอ้ยยังจะเล่นมุกอีก ระหว่างที่พาไปลองชุดเนี่ย